ผีแดงสร้างประวัติศาสตร์หลังชนะลียงในยูโรป้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมแรกของประวัติศาสตร์นะครับที่ทำ2ประตูใน 120 นาที และจากนั้นในรายการเมเจอร์บอลยูโรปในเกมที่พวกเขาเอาชนะลียง 5-4 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 คืนวันพฤหัสที่ผ่านมา เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสู้กันอย่างสนุกหลังจากเกมแรกที่ฝรั่งเศสเสมอกันมา 2-2 โดยปีศาจแดงนะครับออกสตาร์ทอย่างร้อนแรง โดยการขึ้นนำ2ประตูจากมานูเอลอูกาเต้นาทีที่ 10 และดิเอโกดาโลนะครับนาทีที่ 45+1 แต่ว่าครึ่งหลังทีมเยือนทำได้ดีกว่า และมายิง 2 ประตูเช่นกันนะครับจากโกรองเต็งนะฮะนาทีที่ 71 และนิโคลัสนาทีที่ 78 โดยก่อนหมดเวลา 1 นาทีโตลิโซมาโดนไล่ออกทำให้ทีมเยือนเหลือ 10 คนจบเกมเสมอกันไป 2-2 นะครับรวมผล 2 นัดเสมอกัน 4-4 ต้องสู้กันต่อในช่วงต่อเวลา ทีมดังจากฝรั่งเศสที่เล่นด้วยความมั่นใจแม้ตัวน้อยกว่า และมาทำเพิ่มอีก 2 ประตู จากรายานเชสกี้นะครับนาทีที่ 105 และได้จุดโทษนะครับของอเล็กซองลากาเซตยิงไปที่นาที 110 ทำให้ทั้งสองทีมนะครับทิ้งห่างไป 4-2 แต่ว่ายูไนเต็ดนะครับมาพลิกสถานการณ์กดไป 3 ลูกรวดจากบรูโน่เฟรนันเดสจุดโทษนาทีที่ 114 ตามด้วยคอบบี้เมนูนาทีที่ 120 และแฮร์รี่แม็กควายมงสวยๆ ลูกสุดท้ายนะครับนาทีที่ 120+1 ช่วยทำให้ทีมแมนยูไนเต็ดชนะมา 5-4 รวมผลแล้วเกมชนะ 7-6 นะครับเข้ารอบสุดระทึกจาก 2 ประตูในนาทีสุดท้าย และช่วงทดบาดเจ็บต่อเวลาพิเศษนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ 2 ประตูในนาทีที่ 120 สำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับทีมของรูเบนอโมริม จะไปเจอกับแอตเลติกบิลเบาทีมดังจากสเปน โดยเกมแรกจะไปเล่นแลกกันที่แดนกระทิงดุในวันที่ 1 พฤษภาคม ตามด้วยกลับมาเล่นที่อังกฤษวันที่ 8 พฤษภาคม